ถ้าจะติดฟิล์มนะกันรอยแล้วก็ wrap สีนะต้องที่นี่ครับ Nexzstep ครับตัวนี้ราคาย่อมเยาด้วยพี่อะตังเหลือดูไหมอยากดูตังไหม Nexzstep Automotive ก่อนที่จะไปเนี่ยพอดีคนนี้มาติดฟิล์มมาดู
It's just you, me, and the odds. We stuck together, we two peas in a pod. You dealt a bad hand, I'm there seizing the.
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เรียบร้อยครับพี่เบียร์ครับ
นี่ผมมาทิ้งตั้งแต่วันไหนครับ3-4 วัน
วันอังคารที่ผ่านมา
วันอังคารโอ้ก็ไวนะติดเรียบร้อยแล้วสวยนะครับสวยพอๆกันเลยครับ
สวยมากเลย
สวยพอๆกันเลย
เหมาะเลยใช่ไหมคะหนู
เหมาะเลยครับหมายถึงเหมาะเหรอ
อ๋อ
ผมขอโทษนะครับโทษครับชื่ออะไรครับชื่ออะไร
<laughs>
ชื่อไอซ์ครับพี่เบียร์ใช่ครับ
ครับ ชื่อไออ๋อดูแลที่นี่อยู่ใช่ไหมครับ
เป็นเจ้าของร้านที่นี่ครับผม
เจ้าของร้านที่นี่อยู่นะครับที่นี่อยู่ที่สมุทรปราการศรีนครินทร์ไหม
ใช่ครับพี่เบียร์
ใช่ค่ะ
ที่นี่คือว่าง่ายคือติดฟิล์มกันรอยแหละบางคนก็เรียกแล้วว่าหัดว่าเหมือนว่าติดฟิล์ม
ใช่ครับ
PPF
ใช่ครับ
ซึ่งแน่นอนผมเป็น brand am ของ 3M นะก็ต้องใช้ของ
ครับ
3M อยู่แล้วอันนี้เป็นตัวไหนครับ
ฟิล์มใสกันรอยนะคะรุ่น50
ครับ
gloss ค่ะ
50 gloss อ๋อโอเคมันคนละอย่างกับ
ใช่ค่ะ
lip gloss ไหม
อุ๊ยแต่มันก็ใสๆช่ำๆวาวๆเหมือนกัน
จริงๆน้องเมืองทาน้องสวยเลยนะ
อืมถ้าหนูทาจะสวยกว่านี้
คืออย่าเพิ่งรีบเลยวันนี้เดี๋ยวพี่ต้องไปรับเมียต่อ
อ๋อ
ครับผม อันนี้50 gloss เนาะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นอยากจะบอกคนดูว่าตัวนี้ราคาย่อมเยาด้วยพี่อะตังเหลือดูไหมอยากดูตังไหม
<laughs> ค่ะ
พอดีฝากไว้กับเมียหมดเลยถ้าเดินหน่อยได้ไหมครับมีโอ้โหมีรถเยอะแยะเลยหลายคันเป็น Paint Protection Shop แหละถูกไหม
ใช่
เนี่ยบอกลารอยขีดข่วนจริงๆก็ต้องบางคนเขาบอกว่าคือสมัยก่อนอ่ะเขาจะไม่ติดเลยเพราะว่าเขากลัวว่าแบบรถมันจะไม่เรียบร้อย
ครับ
แต่สมัยนี้ด้วยเทคโนโลยีของฟิล์มที่ดีอย่าง 3M เนี่ยติดปุ๊บเราไม่รู้เลยและข้อดีคือแน่นอนมันกันรอยและอีกอย่างคือรถมันเงาขึ้นด้วยคันนี้มันติดสติกเกอร์มันเนาะเช่นว่ามันไม่เรียบเจอไหมเจอไหม
เจอครับ
สงสัยจะเก็บให้ผมไปเรียบร้อยละ
เรียบร้อยให้หมดแล้วครับก็คือทุกอย่าง
รถพี่เท่ไหม
เท่สุดๆเลยค่ะหนูแอบไปนั่งเมื่อเช้าแล้วไปนั่งหลังกระบะ
เท่เนาะเท่เนาะ นั่งท้ายประโยคเหรอ
อ่า
ท้ายประโยคมานี่มา
อ่า
รับประกันเท่าไหร่ครับเนี่ย
5 ปีเต็มครับพี่เบียร์
5 ปีเต็มมา
ใช่ครับ
ดูรถแบบอ่ะ5 ปีเต็มสำหรับคนรักรถก็บอกแล้วว่าถ้าไม่ติดเนี่ยสมมุติว่าเป็นรอยปุ๊บต้องทำไงถ้าเกิดไม่ติดทำสีใหม่อย่าง
ทำสีใหม่
เออ
เดียวทำสีใหม่ก็ไม่ใช่สีเดิมแล้วก็ติดฟิล์มดีกว่าคุ้มกว่าทุกอย่างเรียบร้อยหมดก็สำหรับคนที่อยู่แถวศรีนครินทร์นะครับก็มาที่นี่
In the cards, we'll never be separated till we seeing the gods. We've been low together.
ก็คือมีรอบนอก
รอบนอกให้ด้วย
แล้วก็ภายใน
ใช่ครับ รถทุกคันที่มันติดเนี่ยถ้าติดเป็นแพ็กเกจรอบคันนะครับเราจะแถมฟิล์มภายในมาให้ฟรีนะพี่เบียร์
แล้วก็ถ้าติดไปเสร็จปุ๊บผ่านไปสักเดือนนึงก็มาดูแล
เราก็จะมีการเรียกลูกค้ากลับมา follow up อีกที
อ๋อเรียกกลับมาด้วย
กลับมาด้วยครับ
เรียกเฉพาะลูกค้าผู้ชายหรือผู้หญิง
เรียกแค่ผู้หญิงฮะ
เรียกแค่ผู้หญิงนะ
เอ้ ย
ใช้ได้นะเหมือนกันเลย
<laughs>
คือเรียกกลับมาเพราะว่าเรากลับมาดูแลใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าฟิล์มเนี่ยติดไปปุ๊บเมื่อเขาเซ็ตตัวเนี่ยมันจะมีการดีดเด้งอ้าบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติเราก็ต้องเรียกกลับมาเพื่อ
ปกติ ผมก็เป็นใช่
follow up เก็บงานอีกที
ครับ ก็ฝากฟิล์ม 3M นะครับแล้วก็มันต้องถ้าเกิดย่านนี้นะต้องที่นี่เลยนะ 3M Platinum Shop นะครับที่นี่นะครับอยู่ตรงศรีนครินทร์ย้ำทีศรีนครินทร์
สมุทรปราการ
สมุทรปราการนี่
สมุทรปราการ
ใช่ครับ
รถหวอมาแล้วเรียบร้อยแล้วแล้วเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวออกงานเสร็จปุ๊บ
พี่เบียร์
เข้ามาดูแลใหม่อีกรอบ
กลับมาต่ออีกรอบใช่ครับ
ได้ครับประมาณนั้นครับสวยสวยสวยอ่ะอันนี้นะครับนี่คุณไม่เคยถ่ายไปแล้วคือจริงๆต้องบอกน้องไอซ์ว่าคนเอาไปติดเยอะหมายความว่ายังไม่ใช่นี้นะมันไม่เหมือนไงพอมันไม่เหมือนแล้วก็มีคนบอกอยากติดอยากทำแต่ไม่อยากทำสีก็เลยผลิตตัวนี้ขึ้นมาอันนี้คือเป็นเคสที่ว่าไม่ได้ติดที่แดงสติกเกอร์นะมาทำเองก็ได้
ใช่ อืม ใช่ครับ
ซึ่งอันนี้เขาเป็น professional อยู่แล้วพี่มีคำถาม
ยินดีครับพี่เบียร์
ไม่ใช่ถามน้องครับ
อ๋อโอเคฮะ
น้องจะไปกับเบนซ์หรือจะไปกับกระบะ
ถ้าไปน้ำตกหนูก็ไปกับกระบะแต่ถ้าไป rooftop หนูไปเบนซ์
ถ้าไปน้ำตก น้องก็ตอบแบบตอบปลอดภัยมากเลย
<laughs>
<laughs> น้องได้เมียพี่กับลูกพี่แถมด้วยแต่ถ้าเกิดน้องไปกับน้องไอซ์ก็จะได้ไปกันสองคนให้เลือกเอาไปไหนครับ
ไปค่ะ
Together, high forever. Long as we go together, we'll die whenever. Be
ถ้าเป็นโซนนะครับศรีนครินทร์นะครับสมุทรปราการเนี่ยถ้าจะติดฟิล์มนะกันรอยแล้วก็ wrap สีนะต้องที่เนี่ยครับ Nexzstep ครับ
Wipe your eyes, put away your sorrow. When it's war, I'll be leading the charge.